กรณีที่น้องลุกบ่อยหุนหันพลันแล่นบ่งบอกว่ามีภาวะไม่อยู่นิ่งไฮเปอร์หรือเปล่าหรือจะเป็นสมาธิสั้นก็เหมือนที่คุณหมอบอกเมื่อกี้ค่ะ
ใช่ค่ะ อย่างที่บอกไปว่าเอาแยกก่อนว่าเด็กที่มีพลังงานสูงเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นโรคสมาธิสั้นเสมอไป
อือหือ
อาจจะเป็นแค่ภาวะที่เธอ hyperactive ก็คือแบบว่าพลังงานเยอะพลังงานสูง
ค่ะ
แต่ให้ฉันมีสมาธิฉันมีได้นะ
อือฮะ
ถ้าเกิดสมาธิสั้นก็คือไปวัดไปโรงพยาบาลไปอะไร ให้เธอมีสมาธิเท่าไหร่ก็ตามไม่สามารถทำได้ เพราะสารเคมีในสมองไม่สมดุลค่ะโดปามีนนะคะอันนั้นคือเรื่องของเด็กพลังงานเยอะกับโรคสมาธิสั้นคนละกลุ่มกันถัดไปเรื่องของโรคสมาธิสั้นที่มันเกิดจากสารเคมีในสมองไม่สมดุลเนี่ย
ใช่ อือหือ
อันนี้ก็ค่อยแบ่งออกเป็น type ที่แบบอยู่นั่งแล้วก็เหม่อลอย อีก type หรือว่าอีกประเภทหนึ่งก็คือหุนหันพลันแล่นใช่ไหมคะอาจารย์ก็คือประเภทเนี้ยจะแบบลุกออกไปจากที่นั่งแกล้งเพื่อนชอบเล่นแรงๆขาดความยับยั้งชั่งใจ
อือหือ
เพราะฉะนั้นสองอันนี้ก็แตกต่างกันนะคะ
อือหือ
เพราะฉะนั้นการที่น้องลุกบ่อยไม่ได้บอกได้ว่าเป็นอะไร ไม่รู้ว่าลุกในภาวะไหนเนาะอาจารย์ในแบบตอนโรงเรียนที่วัดที่อะไรเป็นไหมอะไรอย่างเงี้ยที่อื่นๆเป็นหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
แล้วก็น้องมีพฤติกรรมอื่นๆที่มีสมาธิเช่นอย่างเงี้ยต่อเลโก้ได้อะไรอย่างเงี้ยมีหรือเปล่าก็ต้องสังเกตพฤติกรรมอื่นๆร่วมกันด้วยนะคะ
อือหือ